สวัสดีค่ะ พบกับเอวี่อีกแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเอวี่นะคะมีนามสกุลว่า sexypod88 นะคะและสำหรับคลิปนี้ค่ะเอวี่ก็มาพร้อมกับ pod อีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้พิเศษมากก็คือ pod ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่นะสำหรับสายแบบดูดจัดๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับเอวี่เลยชอบคนแบบว่าจัดๆนะคะ วันนี้ค่ะเอวี่ก็มาในธีม maid สาวนะคะ มาต่อกันเลยดีกว่าเข้าเรื่องนะคะ ค่ะมาดูกันวันนี้เอวี่มากับ smok นะคะ RPM 160 คิดนะคะ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ กล่องใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่ากำลังสูบเขาจะแรงหน่อยๆนะคะ ความจุนะคะจุได้ 7.5 ml นะคะ แล้วก็มีคอยมาให้นะคะ 2 ตัวนะคะ เป็นคอย V9 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องใส่ถ่าน 2 ก้อนนะคะ ปรับได้สูงสุด 160 วัตต์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีชิปข้างในให้ด้วยนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้นะคะ เด็ดขาดในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นตัวคำเตือนนะคะ การใช้ถ่านเนี่ย ถ้าสมมติว่าถ่านมีรอยบิดเบี้ยวหรือว่าฉีกขาดนะคะ ไม่ควรใช้ถ่านต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบวารันตีนะคะ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้นะคะ ตัวเครื่องวันนี้ที่นำมาเป็นตัวสีเงินนะคะ ค่อนข้างใหญ่น่าจะเป็นเพราะว่าเขาอะกำลังไฟสูง เขาก็เลยแบบว่าต้องทำมาตัวใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็เป็นหัวชาร์จนะคะ Type B 1 เส้นนะคะ แล้วก็คอยค่ะ ในนี้เขาจะมีมาให้แล้วนะคะ 1 ตัว ก็คือติดมากับหัวสูบเลยนะคะ 1 ตัว แล้วก็มีให้มาในกล่องอีก 2 ตัวนะคะ แต่ว่าคอยเนี่ยจะมาในขนาดที่เท่ากันหมด นั่นก็คือ 0.15 นั่นเอง เป็นคอยของ V9 นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อมาสูบใหม่เนี่ยก็คือไม่ต้องประกอบอะไรเลย เขาประกอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่ถ่านค่ะ 2 ก้อนนะคะ เปิดตรงนี้ ปั๊บ ใส่ถ่านเข้าไปเลย 2 ก้อนบวกและลบ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำยาทิ้งไว้กันก่อนสัก 10 นาทีนะคะ ด้านหลัง เปิดอย่างนี้นะ ใส่ไปเลย ถามว่าตัวนี้มีการรั่วซึมไหม มันก็มีทุกรุ่นอะเนาะ มากน้อยต่างกัน แต่ตัวนี้น่าจะแบบว่าซึมซึมน้อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขาใช้การยึดเข้าหากันด้วยแม่เหล็ก ค่อนข้างแน่นหนา แน่นหนาเลย <laughs> ไม่ได้ค่อนข้าง แน่นหนาเลยนะคะ น้ำหนักเป็นยังไงก็คือตามสภาพอะเนาะ ด้วยเครื่องเขาใหญ่อะ material เขาก็เลยค่อนข้างจะหนา แล้วด้วยเขาใส่ถ่าน2ก้อน เขาก็เลยค่อนข้างมีน้ำหนักที่เยอะพอสมควรนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนักมากอะไรอย่างงี้นะ สำหรับคนที่ติดดูดแบบว่าจัดๆดูดแบบแน่นๆเลย เหมือนพวกตัวหยดสูบ แนะนำเป็นตัว smok RPM 160 คิดนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนสัก 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองสูบกัน มาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มปฏิบัติการสูบกันได้แล้วนะคะ สำหรับตัว smok RPM 160 คิดนะคะ เช่นเคยค่ะ เปิดเครื่องกด 5 ครั้ง ตรงนี้เป็นโฟล์นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากเปิดรูลมเนี่ยให้หมุนตั้งแต่ข้างล่างเลยนะ ตอนนี้เปิดอยู่ที่ 5 วัตต์นะคะ สูงสุดของเขาก็ตามชื่อเลยค่ะ ได้ 160 วัตต์นั่นเองนะคะ สัก 20 ละกัน 20 เบาไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อค่ะ เปิดไปสัก 50 ละกัน จะแสดงผลก็คือเป็นถ่านนะคะ 2 ก้อน AB เลย เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ทั้ง 2 ก้อนเลยนะคะ โชว์วัตต์นะคะ แล้วก็โวลต์นะคะ แล้วก็ตัวแอมนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างเป็นพัฟนะคะ พัฟตัวนี้นี่ก็คือจะบอกจำนวนครั้งที่ดูดนะคะ ว่าดูดไปกี่ครั้งแล้วนั่นเอง อ่ะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้มาที่ 50 วัตต์ ว้าวมากทุกคน บอกได้เลยว่า ว้าว มันเหมือนตัวใหญ่เลยอะ มันเหมือนแบบว่าพวกเวฟแบบหยดสูบแบบขดลวดหยดสำลีเลย อารมณ์นั้นเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้แน่นขนาดนั้น เดี๋ยวเราลองปรับรูรับลมดีกว่าว่า ถ้าสมมุติว่าเราปรับให้มันแบบน้อยลง มันจะได้ฟีลแบบว่าดูดตัวใหญ่ขนาดนั้นไหมนะคะ อ่ะ ลองดู กลิ่นชัดมากค่ะ แล้วก็ควันเยอะเลยแหละ ควันเยอะเหมือนกับสูบตัวใหญ่นะ แต่ว่าควันเนี่ยจะออกมาไม่ได้แน่นเท่ากับสูบตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มันสามารถล็อกปุ่มได้ด้วยนะทุกคน ถ้ากดบวกกับลบนะคะ พร้อมกัน มันจะล็อกปุ่มข้างล่างก็คือล็อกตัวเพิ่มวัตต์นะคะ แต่ว่าถ้าจะล็อกตัวเดินไฟแล้วก็ปุ่มทั้งหมดตรงนี้นะคะ ต้องกดตัวเดินไฟ 3 ครั้ง เขาจะขึ้นว่าล็อก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัว smok RPM160 Kit นะคะ เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ www.sexypod88.com นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Line แอดนะคะ @sexypod88 นะคะ เข้ามาพูดคุยหรือสอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่านะ แต่แนะนำตัวนี้แนะนำจริงๆ ชอบส่วนตัวชอบมากเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาพร้อมกับตัวไหนนั้น อย่าลืมนะคะ ฝากกดกระดิ่ง Subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามเอวี่กันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย